คลิปนี้เราจะมาเริ่มแถวที่2กันนะคะ อันนี้เรากำลังปิดแถวที่1อยู่นะคะย้อนกลับให้ดูนิดนึงแล้วเราดึงให้ตึงแบบนี้ค่ะ แล้วปลายไหมนะคะด้านหลังเราเปิดมาด้านหลังจะเห็นปลายไหมนะคะจับปลายไหมแล้วก็ดึงค่ะ ดึงอีกครั้งนะคะเพื่อกระชับห่วงตรงกลางนะให้เล็กลงนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ล็อกค่ะ ล็อก1ต่อไปเนี่ยแถวที่2เราจะถักคอทอนะคะในทุกช่องในช่องแรกเลยนะคะเราจะทำคอทอ2ครั้งเราจะทำ2สลับ1ไปจนครบนะคะแทงที่จุดแรกนะคะคอทอ1คอทอ2ในจุดเดียวกันแล้วก็คอทอ3ในจุดที่2คอทอ4และ5ในจุดเดียวกันนะคะแล้วคอทอ6เดี่ยวค่ะ คอทอ7และ8ก็อยู่จุดเดียวกันค่ะแล้วก็คอทอ9อยู่เดี่ยวค่ะ คอทอ10 11อยู่ล็อกเดียวกันนะคะแบบนี้นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะเราจะถักให้ครบทุกช่องค่ะ ตอนนี้พอเราครบทุกช่องแล้วเราจะได้เป็นแบบนี้นะคะเราจะปิดแถวนะคะแถวที่2เราก็ดูตรงหลักแรกเลยค่ะที่เราทำล็อกครั้งแรกค่ะเราแทงไปที่จุดที่เราล็อกนะคะแล้วก็ซีมาค่ะดึงให้ตึงนะคะ ตรงนี้ให้ตึงนะคะแล้วก็ล็อกค่ะเป็นอันว่าจบแถวที่2นะคะ